สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้ทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ดงบังนะ ปั๊ม ปตท. เอามะลิ มะลิ มะลิ ชาเขียวมะลิ
เอาชาลิ้นจี่บ่
ฮะ?
ชาลิ้นจี่หนึ่ง ชาพีชหนึ่ง ชาพีชใช่ไหมคะ ค่ะ ชาพีชแล้วก็ชามะลิ กระเป๋าเงินอยู่ไส?
อันนี้ก็เป็นแฟรนไชส์กันบ่?
ว่าไส?
นี่บรรยากาศพี่น้อง อันนั้นภูลังกาด้วยนะ โอ้ ถ้ำนาคี ถ้ำนาคา บ่ได้ขึ้นดนแล้ว อันนี้ก็แฟรนไชส์กันไหมเนาะ อ๋อ โอ้ ทรงร้านดูดีเลยเนาะ แต่ไปตั้งนะเฮาก็ได้ เนี่ยทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ปั๊ม ปตท. นะทุกคนเนาะ กำลังสิเข้าในเมืองบ้านแพงพี่น้อง แล้วก็ผ่านบ้านประธานห้างเลยนะครับ บ่มีคลิปหยังลงมื้อนี้ก็เลยถ่ายเรียวๆ ซะแบบนี้แหละ